ขอบคุณครับ ณ เวลานี้คงไม่มีเวลาที่เหมาะที่สุด ที่นี่คือห้องของนางห้ามสุมามา ข้าพเจ้าชเวลองจะรวบรัดตัดใจความบอกความรักสักวันนี้นะ
คุณพระช่วยภาพที่เห็นตรงหน้านั้นคือ มังรายกำลังอยู่ในห้องกับแม่ห้างนางหวงสุมามานครับท่านผู้ชม
ผมยืนทำตาทำไมกระพริบ มานับหนึ่งไม่ถึง10 1 3 4 5 6 7 8 9 0 1 4 7 5ไม่มีเจ็ดนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9โบ นับยังไงก็ไม่ถึง10ปะโถ ผมมองดูภาพ ตาไม่กระพริบ ยืน นับหนึ่ง ไม่ถึง10เอาดวงใจ วิบวิบวิววิว ด้วยความหึง ความโกรธ พระจึง กระโดดขึ้นไปด่าวิ เตือนเตือนเตือน เตือน
ออกท่านมา
เฮ้ย
ทำไมไม่ดูเวรยามให้ดี
ไปแล้ว วันไรแล้ว
ด้วยความหึง ความโกรธ พระจึง กระโดดขึ้นมาด่า ด้วยความคิด อิจฉา คิดแล้วก็พา ให้กริ้ว ข้าเหมือนดังรถ ที่สิง กำลังจะวิ่ง ไล่สาง โถ รถนพรัตน์ เข้ามาแรง มาแล่นแสง ไปชิว ทั่วเอ่ยมังลาย ใจคด แย่งรักเหมือนรถแย่งคิว นี่เตย นี่มึงช่วยให้สบายหรือลำบากไหนก๊อฟ
ทีหลังบอกแม่เขาติด300
สุมามา เรื่องนี้ข้ามังลาย
แต่โคตรง่าย
ขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว เจอกัน
เกิดเรื่องจนได้
ไว้เจอกัน
ไปลงมาได้
ไปไว้ขึ้นเฝ้า
เป็นไงล่ะเกิดเรื่อง